หักขวาขึ้นไปตามขึ้นตามเขาไปเลยเขาหลังบ้าน
อ๋อพี่เจทีตรงยาวเลยปะ
ไม่เสียหลักอยู่กำลังขึ้นยอดลงมาลงมาเส้นดินเลยตรงจุดล่าสุดอะกดไปเลยไปหามึงไปหามึงไอ้เส้นดินอะตำรวจเอาดิรอจอดเซเลน
ตามไปข้างหลัง
รอแล้ว
กลับบ้านนะอาจจะโดดกลับบ้าน
หน้าขวาแตกมันไม่รู้ไม่แตก
หลังไม่เหรอกูเห็นยิงโดนหลังนะ
บ้านอยู่ตอนนี้
แตกมั้ง
แตก
โดดไปทางบ้านเรื่อย
ๆเหลือหลังขวาหน้าซ้ายนะ
ๆมันจะโดดไปหน้าบ้านหกสุดนะ
ตำรวจกลับมาข้างหลังหน่อยตำรวจตรงนั้นน่ะบ้านนีเพชรเก่าอ่ะ
ใต้ฮอเองเองดูฮอไว้ฮอ
หลังขวาหน้าซ้าย
ปกติปกติเนี่ยเจอเจอข้างหน้าเลย
ข้างหลังเรื่อยๆเสียหลักไม่ขึ้นไม่ไหวลงมา
ตกพุ่งหน่อยแต่
ไม่โดนแม่งเร็วจัด
นิ่งไว้
ตามได้ตามได้สบายครับสบายสบายสบาย
ซ้ายลงหน้าบ้านหกสุดเส้นหลังบ้าน
ต้องนั่งเล่นเลยเฮียเจอเทสลาเนี่ยสัตว์นอนเล่นไม่ได้เลย
บ้าน
หลังบ้านเลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่อยู่เส้นไอ้เนี่ยเส้นเก็บกล้วยแล้ว
ตามทันครับชิวชิวชิว
ขึ้นยอดไปเรื่อยนะขึ้นยอดมา
จะถึงบ้าน แอล จี
ซ้าย
ซ้ายยังไง
ขึ้นบ้านเนี่ยเดี๋ยวบ้านน้อยบ้านน้อยบ้านมีสองสี่สี่คนเอง
ลงแน่ๆแล้วไม่มี
เล่นได้นะครับ
แต่ที่รู้มีคนเหินเข้าบ้านไปแล้วหนึ่ง
เล่นได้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 
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
วนวนวนอยู่
วนจนเข้า
ช่วยได้แล้วนะกำลังกลับ
เอเดวิด
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ได้เพื่อนมีอะไรก็แยกศพ
ขับต่อนะขับต่อนะไม่เข้านะไม่เข้านะไปทางถนนธรรมดา
วนขึ้นนะวนขึ้น
ขึ้นซ้ายขึ้นเขา
ข้างบ้านนะอยู่เขาข้างบ้านหันหน้ากลับบ้านอยู่รางรถไฟรางรถไฟหน้าบ้าน
เจ็บหนักนะเจ็บหนัก
คนอยู่ข้างบ้านอ่ะปกติใช่ไหม
หลังแตก
ลงลงเปิดเสร็จ
กำลังกลับบ้านกำลังกลับบ้าน
ยิงโดนคนนะครับโดนคนครับฮัลโหลครับยิงยิงโดนคนอ่ะ
ให้เขาซ่อม
ผมซ่อมได้ไหมผมโดนยิงโดนคนอ่ะ
ชน
ฮอ
ถามปกติแล้ว
ซ่อมซ่อมเลยซ่อมซ่อมไปเลยครับ
ผมไม่รู้ข้างไหนโดนแต่ว่าสองรอบแล้ว
เออเหลือแค่หน้าซ้ายนะที่ยังไม่แตก
ครับ
ยิงยิงไอ้นี่ให้
ยิงหลังซ้ายหน่อย
หลังซ้าย
ที่ผมผมโดนผมยิงโดนคนก่อนล้อแตกอ่ะ
อ่ะซ่อมไปซ่อมไปซ่อมไปเร็วๆซ่อมไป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 
ผมครับผมครับ
ซ่อมเลยครับซ่อมเลย
เข้าโมตรงยาว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โมหัวไม้ตรงยาว
อู้เยอะเกิน
หน้าบ้านอาจารย์
ชิวจัดเกมแล้วกันนะ
สอง
เดี๋ยวหน้าซ้ายรอบเดียวพุทธ
เกิดมาโดนกูแน่สัตว์มาดิ
ขับข้างบ้าน
ไม่เห็นบท
ย้อนนะ
หมดแล้ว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 แท็ก
โอเคเอาดิ
ไปบัมเลย
เส้นดำ
เทล่านี่ทั้งหมดยังพี่เอ็ม
ยังยังยัง
โอเคโอเค
ซ้าย
อ่าที่แปดเมื่อกี้
เข้ากบเก็บกล้วยเก็บกล้วยไปแล้วเก็บกล้วย
ไม่เคยแล้วนะแท็กอะบัมให้หน่อย
อะไรนะ
ไหนบ้างนะพี่พี่แบงค์
ยังไม่รู้นะ
ขอบคุณมาก
แท็กดำคันหนึ่งนะอยู่บนกำลังไต่ขึ้นไต่ลงละลงละ
เขา
ไม่ให้
รอกลับมาก่อน
ถูกล้อน่าจะไม่แตก
เสร็จแล้วบอกเคสนั้นอ่ะ
ไม่ใช่รถมันปัดออกมาเวลาขึ้นเขา
ดับหน้าบ้านอ่ะ
ทางแล้วลงเลย
ไปหน้าบ้าน
ใครได้วาง spike trap เส้นนี้ให้หนึ่งคันหนึ่งดิวางวางไว้หน่อยดิคันหนึ่งเนี่ยคันหลังผมเนี่ยวางให้หน่อยดิ
เขาไม่เข้าบ้านนะเขาเล่นล่อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันมันเล่นวนไปเรื่อยมันเล่นวนไปดักเอา spike trap ดักไว้
ขวาลงไปทางเก็บกล้วย เอาไปหลังบ้านเหมือนเดิม
โอเคนี่ลง
น่าจะลายเดิมลายเดิมลายเดิม
ซ้ายขึ้นเขาหลังบ้านหลังบ้านนะกระแทกหินไปทีนึง
น่าซนอยู่
อย่าไปชนนะอย่าไปชนนะอย่าไปชนนะ
พี่เคสหน่อยพี่หน้าขวา
หน้าขวาหน้าขวา
พี่
หน้าขวาละเดียว
บ้านร้อยเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ติด
หน้าขวาหน้าขวา
แตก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 หมด
หมดหมดหมด
ไปมาเส้นปกติละ
ไปเลยขึ้นแล้วไปเลยขึ้นเลย
ไอ้พุทธ
หมดยังอ่ะที่ล่า
หมดแล้ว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 
หมดแล้วหมดแล้ว
แท็กดำ
แล้วดักบ้านให้เผื่อ
ตรงไปหาเลย
แตกกระจกหน้าแตกกินได้
ตำรวจโอ้ยอยู่ซ้ายเหี้ยทางไฟโพไม้ทางไฟโพไม้หันซ้ายขึ้นโคเคน
เห็นเห็นเห็น
ลงลง
สวยสวย
วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นบ้าน
อยู่มงอยู่มงอยู่ใต้สะพานไม้เนี่ยตำรวจเลี้ยวซ้ายมาอยู่หน้าตำรวจอ่ะเห็นไหมล่ะตำรวจ
พี่ห่อห่อห่อ
ออกวงมาแล้วตำรวจมันขึ้นไปหามึงเลยแท็กดำ
ต่อตรงไปทางเข้าเมือง
พี่เหรอพี่เจที
เมืองบนนะตรงยาว
กำลังไป
ตรงหมุนตรงยาวๆไปเลย
พี่
พอองุ่นไปแล้ววิ่งไปทางซิกซิก
ไอ้ตะกี้เนี่ยที่ที่ไอเนี่ยอ่าที่ไปไล่เคสเทสลามามาตรงมาตรงปั๊มน้ำมันด้านขวาตรงทางรถไฟอ่ะมันจะมีเคสหนึ่งน่าจะสวนเข้ามานะ
ตรงยาวนะพูดตรงยาว
ตรงไหนตรงไหนครับลุง
เรียกเมืองไง
เรียกเบืองเรียกเบือง
ได้ได้แล้ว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 
สวัสดีครับ
ตามโค้งมาเลยนะตามโค้งตรงยาวมาเลยหน้าบ้าน
ว่าไปมันทางตรงตัดให้ยางเลย
เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้ายขึ้น ขึ้นเขาไล่เขาหน้าบ้านเดเจ้าขึ้นเขามาเลยตามยอดขึ้นมาเลย
ใช่รถกบเปล่าวะมีรถกบกำลังไปทางบ้านบ้านเขานะบ้าน แอล จี อาร์ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีเคสหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามีเคสหรือเปล่าไปไหนแล้วเข้าเมืองไปแล้วอ่ะหายไปไหนไม่รู้อ่ะน่าจะเข้าเมืองอ่ะ
ไปหมดไปหมดไปหมด
ตีกันเขาตีกันเขาตีกัน
ไม่เห็นใช่ไหมครับ
พีซีมาหน่อยมาหน่อย
โอเคโอเค
แอล จี อาร์
ซ้ายหมด
เป็นแอตตันนะ
ตรงยาว
หอเปแอตตัน
ตันตันตันคันแรกเห็นปะ
ที่ไหนครับที่ไหน
พีซีเลยครับ
เดินปกติไปหน้าคุก
อุโมงค์อุโมงค์
ยาวไปหน้าคุกหอเป
ตรงนี้อยู่ไหนแล้วหลอด
จะถึงหน้าคุกแล้วนะ
ยาวออกอุโมงค์ ออกอุโมงค์ตรงยาวเลย จะปิดล้อนะเขาปิดล้อ
หน้าคุกหน้าคุก
ขวาแตกปะ
ย้อนย้อน
หมด แต่หมดปะหมด
ล่วงล่วง
ล่วงล่วงเอ้ยค้างเขาเล่นค้าง
คันเล็ก
คันเล่นค้างคันเล่นค้าง
ขึ้นแอตตัน
ระวังเอ้ย
คนยิงคนได้เลย
ส้มดิยิงคันส้มดิไม่บั๊มอ่ะเทไม่บั๊มยิงเลยยิงบั๊มอ่ะ
อ่ะขึ้นให้
ไม่บั๊ม
เข้าเมือง
หมดยัง
ขอตัด
โอ้ไอตันไอตันยิงกูหล
บล็อกบล็อกบล็อก
ไหนตัดไอตันนะ
สามคันบล็อกได้เว้ย
ยิงยิงไอตันด้วยยิงไอตันด้วย
โอ้ยโอ้โห หมดยัง
มานะ
ซ้ายหน้า
มาเลสเลย
เฮ้ยคันหนึ่งโทรคันหนึ่งพารถดิ
แอตตันที่เห็นคือหลังซ้ายแตก แล้วก็หน้าขวา
แอตตันลูกซองยิงได้นะ
คนได้
ยิงตำรวจเหรอ
ใช่ใช่
เคสหนึ่งนะฮิโรชิ
ไม่ปล่อยไปก่อน
แอตตันยิง
อันฮิโรชิเลยตรงยาว
ไม่เห็นชนนะ
บนตัวคอนแล้วตรงยาว
นี่ยังไม่เห็นชนเลยนะเมื่อกี้
เห็นชนไม่เห็นชนไม่เห็นชน
บอกไปให้ต้อมหมอ
พี่พี่เดผมถอดนะ
ไม่ไม่เห็นชนไม่เห็นชน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหน้าขวาซ้ายหลังยิงไปหน้าขวาซ้ายหลัง
มัน เปพี่มันเป็นเป
ผมเห็นหลังขวายังไม่แตกล้อเดียวอ่ะ
เริ่มต้นอะไรกินนะเป็นเทล่าเทาเออเอาเงินนะเทล่า
เห็นอ่ะ
เอาดิเมมดิ
ตรงยาวไปหน้าบ้านเสาร์อาทิตย์
แต่ไอ้ขึ้นไปแล้ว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 เออขึ้นไปแล้วซ้ายแล้วซ้าย
ขวาหลังแตก
เหลือหน้าซ้ายหน้าซ้ายเราเดียว
ไม่เจอแล้ว
เจอเคสหนึ่งงัดบ้านเลสนะ อากินะลงแรงมาก
มาวนลง
หมอเมื่อกี้หมอไม่เข้าวอหมอเห็นเห็น
เฮ้ยมึงเห็น
ฮอแดงตามอ่ะ
สีดำอ่ะตัดดิ
กี้ไม่มีพี่เมื่อกี้ไม่มี
คันนึงไปเม้มแค่มันเลย
ลงลงลงเขาลงเขาลงเพื่อนเพื่อนเขาแคส
สี่ประตูอ่ะ
มันจะลงนะมันจะลงนะ
มาหน้าคงนะมีญาติบัมไม่อยู่มาหน่อย
ดำแล้วรถดำแล้วจะ แตกหลังซ้าย
ลูกซองยิงเลย
อุ้มนะ
ยิงไม่ใช่เหรอลูกซองยิงไปเลย
หลังหมดแล้วหน้าเดียว
คนขับแคสพี่แคส
พยายาม
ให้เขาให้เขาให้เขาขึ้นเล่นต่อไปเลย
ไม่ลงอ่ะ จับเลย
เล่นต่อไปเลย
หลังหมดนะแท็กอะแท็กน้ำเงิน
ปกติใช่ไหมเหลือเหลือล้อหน้าใช่ไหมปกติ
ใช่ใช่ใช่ควันดำแล้วนะเบานะควันดำแล้ว
ยาเขาบัมเลยครับไอ้ยาเขาบัมเลย
เมื่อกี้ฮอแดงอยู่ไหนวะเฮีย
ซ้ายเราเดียวอ่ะด้านซ้ายนะ
ตรงว่ามีเคสเคสหนึ่งนะตรงเขาแร่ครับใครอยู่เขาแร่มาช่วยหน่อย
พังอะไรไปแล้วมาดิ
ว่าผมตกคอพี่อยู่หน้าคุกปืนละ
ถ้าเคสมันเยอะแล้วเรา
เดียว
ถ้ามันเคสมันเยอะแล้วพยายามไม่ต้องเข้าไปเยอะนะครับ หมายถึงแบบว่าถ้าเราดูว่าแบบ
ดับดับ
ไปตามไม่เฉยอะ
เลเวลเตียนะ
เพราะว่าตอนเนี้ยผมผมพยายามไม่ไปหาเพื่อนนะเพราะว่ารู้สึกว่าเพื่อนน่าจะสบายอยู่แล้วอ่ะใครที่รู้สึกว่าเออตรงนั้นมันเยอะแล้วอ่ะถอยออกมาได้เลยครับ ดูตำรวจเห็นไหมกองอยู่ที่เดียวกันเยอะมากอ่ะซึ่งเคสมันมันกระจายเยอะอ่ะ อันนี้เริ่มเอ่อแล้วป่ะของของ บี บี ซี ใช่ไหม
ตีรถไปยังครับเขาแรก
เราเขาขับแบบนี้ บี เอ็ม สีขาว นี่ไงนี่ไงหน้าอันนี้ตามเดวเสาตรงไป
อันนี้ บี บี ซี ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ
ได้เออไปแล้วไม่เห็น
เรเบลเรเบลเรเบลนั่นแหละตามไปหน่อยตามไปหน่อย
สี่เค
เขาตีกันนะครับ
ห้า
เจอเปคันนึง
ตรงเลเวลเลยนะไป
บี เอ็ม อ่ะ
เข้าเลเวล
ไลเกอร์จะบาว่ะจักรพรรดิว่ะ
ตีกันนะ มีเอ็มเมื่อกี้เออ
ไลเกอร์จะได้ย้ายบ้านตามจุดของตัวเองต้องการแล้วว่ะไอ้สัตว์
แตกหมดแล้วนะ
สมตำแหน่งครับ บี บี ซี ยังขาดประสบการณ์เรื่องอุ้มอยู่ ถ้าเขาอุ้มเก่งเมื่อไหร่อ่ะ เดี๋ยวเขาก็แก้เกมแหละเชื่อผมเลย
ดูศพเลยตรง
รถประมงประมูลเทสลงเทสล่ามาก็ไอ้นี่เล่า
สองนาทีครึ่งนะเคนอะ
เหลือกี่ทีอะพุทธ
หกนาทีครึ่งสองครึ่งเหรอ
หมดแล้วนี่ล้อใช่ปะ
แล้วล้อหมดแล้วขึ้นไปเช็คแล้ว
มีหลังรถกบ
หมดแล้วเหรอ
หมดหมดหมดล้อหมด
ไม่เหลือหน้าค่ายเหรอวะ
เออปั๊มเลย
เช็คแล้วล้อหมดแล้วขึ้นไปเช็คเมื่อกี้
รีบปิดรีบปิด
ลงมาดิเส้นดิ
ยาวนะ
เอาเอาส่งชุบก่อนนะ ประตูเขาหลุดได้
เออ
ขวาได้
แค่บัมเนี่ยตอนเนี้ยแค่บัมเนี่ยสองนาทีเนี่ยเอาอยู่
ล้อหมดแล้วล้อหมดแล้ว
โอ้ยเหี้ย
จริงลงลงบึงลงบึงตู้หลุด
ไอ้โดนคนโดนคนนั่ง
บัมไปบัมไปให้สุดเลยรถมันเตี้ยมันจะไต่น้ำอะไรไม่ไหวหรอกพอมันต้องบัมแล้วปกติมันแบนเหมือนกัน
ตรงยาว
มาเอาให้มันหยุดแป๊บนึงได้ป่ะเดี๋ยวลูกซองยิงให้
เน้นหน่อยไว้พอดเอาดิ
ไม่ผมมาดูในกี้นี้เฉยเหมือนเหมือนมันเคสเปย์เลย
เดี๋ยวคนยังไม่ลงนะ
สามนาทีเซิร์ฟรี
รถไปนะ ใครขับรถตามรถไปในเลนหลอดลงไม่ได้นะ
พี่ มาเอาศพไปพี่ รถด้วย
ยิงกดไว้ยิงกดไว้ดิ
เอาศพเลย
ลูกซองยิงไว้ลูกซองยิงไว้
เอาศพ เอาศพเลยนายโอเค
กดไว้ยิงแดกแดกไว้ดิ
ได้พี่ เอออย่าลืมอุ้ย ลืมยึดกระสุนคนแรกนะคนที่ใส่เนี่ยคนที่ใส่ไอ้เหมือนอาบังอ่ะ
ต้องต้องหลังรีพี่หลังรี
นั่นแหละ คนนั้นโดนก่อกวนด้วยยิงเจ้าหน้าที่ ยึดกระสุนไปหน้ากัน
ปืนบวกแล้วบวกห้าครับบวกห้าบวกห้ายังไม่ได้ขึ้นเลยผมยังเป็นหนี้อยู่เลยเนี่ย มาทำงานเป็นตำรวจเนี่ยเพื่อจะได้ตังค์เนี่ยแต่ได้สองสามพันเองเนี่ยไอ้ สัตว์เอ้ย ยังได้น้อยอยู่เลยอ่ะ ไม่ใช่เออไม่ใช่บวกบวกยังบวกศูนย์ บวกศูนย์พูดผิด บวกศูนย์ บวกเอสตีไปสองร้อยทีแล้วยังไม่ติดเลย
ก็ไม่ใช่ชื่อผมอยู่ดีอะ
สองร้อยกว่าแล้วว่ะไอ้เหี้ยไม่ติดเลย
ครับผม
โอ้สี่ร้อยข้อความ
ตำรวจไล่ผมก็
พูดเอสไปก็ถัดคิว เซิร์ฟลี